ไปดูเรื่องของยางพารากันบ้างคุณผู้ชมคะวันนี้มีงานงานหนึ่งที่จัดขึ้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะก็คืองานนวัตกรรมยางพาราไทย Thailand Rubber Innovation Expo 2018 โดยมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเดินทางมาเป็นประธานเปิดงานและก็ร่วมปาฐกถาด้วยเนี่ยนะคะ โดยวันนี้ค่ะที่ศูนย์ประชุมนานาชาติมอ.หาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะได้มีการเปิดงานนะคะนวัตกรรมยางพาราไทย Thailand Rubber Innovation Expo 2018 ซึ่งเกิดขึ้นจากความร่วมมือของจังหวัดสงขลาที่บูรณาการกับทุกภาคส่วนในการจัดงานดังกล่าวนี้ขึ้นนะคะโดยงานนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 1 ภายใต้แนวคิด Rubber is Life ค่ะหรือว่ายางคือชีวิตโดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14-16 กันยายนนะคะสำหรับงานนวัตกรรมยางพาราไทยจัดขึ้นในครั้งนี้ค่ะเพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางด้านการตลาดให้กับผู้ประกอบการส่งเสริมสนับสนุนและก็เปิดช่องทางด้านการตลาดของยางพาราในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะรวมไปถึงการสามารถเชื่อมโยงตลาดกลางยางพาราทั้งในและต่างประเทศโดยมีการเชิญวิทยากรนะคะผู้ทรงคุณวุฒิที่เกี่ยวข้องกับการยางพาราตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางมาร่วมให้ความรู้ในรูปแบบการเสวนาและก็การบรรยายด้วย ซึ่งสำหรับพิธีเปิดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็ได้รับเกียรติจากนายกฤษดาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินทางมาเป็นประธานเปิดงานค่ะพร้อมกันนี้ได้มีการบรรยายพิเศษในหัวข้อนโยบายรัฐกับยางพาราแบบยั่งยืนค่ะซึ่งทางด้านท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะได้มีการพูดคุยถึงการนำแนวทางยางพาราที่ค้างสต็อกรัฐ 100,000 ตันจากโครงการรักษาเสถียรภาพราคายางไปเป็นเชื้อเพลิงผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะเพื่อไม่ให้สต็อกยางที่มีอยู่กระทบกับราคายางในประเทศแล้วก็บอกว่าเตรียมจะเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาโครงการพัฒนาศักยภาพเกษตรกรชาวสวนยางพารา ในโอกาสเดียวกันนี้ค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะกล่าวว่าท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้ฝากความเป็นห่วงแล้วก็บอกว่า ในฐานะที่เดินทางลงพื้นที่จังหวัดสงขลาเพื่อดูเรื่องของยางในครั้งนี้ค่ะให้รับฟังเรื่องของความต้องการของพี่น้องประชาชนและก็แนวทางความช่วยเหลือต่างๆเพื่อกลับไปรายงานต่อคณะรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีเพื่อจะได้เตรียมเรื่องราวในการที่จะแก้ไขปัญหาและก็รับเรื่องราวร้องทุกข์จากเกษตรกร ขณะเดียวกันในงานนี้นะคะทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความร่วมมือระหว่างบริษัทเซี่ยงไฮ้ไทยรับเบอร์โปรดักต์จำกัดและการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเพื่อสร้างโรงงานบนพื้นที่500ไร่ของโครงการรับเบอร์ซิตี้นิคมอุตสาหกรรมภาคใต้โดยการประสานความร่วมมือเพื่อผลิตนวัตกรรมจากงานผลวิจัยของสถาบันวิจัยและพัฒนานวัตกรรมยางพารามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ซึ่งทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวนะคะว่าการจัดงานในครั้งนี้จะทำให้เกษตรกรชาวสวนยางและก็ผู้ที่อยู่ในแวดวงยางพาราจะได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆทั้งเรื่องของการแปรรูปการเพิ่มมูลค่ายางพาราและเป็นการประชาสัมพันธ์ให้มีการหาช่องทางการค้ายางพารามากขึ้นด้วยค่ะเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนจะขึ้นเวทีปาฐกถาเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
เมื่อวานนี้ผมได้ไปพบกับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับรายงานท่านว่าวันนี้จะมาเปิดงาน นวัตกรรมยางพาราที่ภาคใต้ท่านก็ฝากมาว่าให้ไปดูที่ว่า จากนิทรรศการเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะผลิตได้บ้างแต่มันแบบเป็นวอลลุ่มเล็กๆน้อยๆให้มาถามทางนี้ว่าเขาต้องการให้รัฐบาลช่วยเหลืออะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการรายเล็ก SME หรือผู้ประกอบการรายใหญ่อย่างเช่นมิชลินเนี่ยให้มาถามว่าทำยังไงที่จะให้เพิ่มกำลังการซื้อยางพาราให้มากขึ้นนั่นประการที่1 2และการซื้อยางเนี่ยนอกจากจะซื้อจากนักธุรกิจหรือบริษัทโดยตรงแล้วเนี่ยขอรณรงค์ให้ช่วยซื้อจากสหกรณ์การเกษตรหรือซื้อจากการยางแห่งประเทศไทยโดยตรงด้วยได้ไหมนะครับเพื่อที่จะเพิ่มอะไรคู่ค้าในตลาดให้มีหลายๆคู่ค้าให้มากขึ้นจากการสังเกตดูจากวันนี้นะครับมีหลายอย่างเนี่ยที่เราเอามาทำ เป็นผลิตภัณฑ์หรือแปรรูปได้มากขึ้นก็ยังแปลกใจอยู่เอ๊ะทำยังไงถึงจะให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ไปสู่สังคมไทยในกรุงเทพหรือในที่ต่างๆเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่ายางพาราเราแล้วก็เพิ่มปริมาณการใช้ยางให้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่รัฐบาลจะพยายามขับเคลื่อนต่อไปครับพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมภาคใต้เนี่ยที่สงขลาเนี่ยมีอยู่ 2,000 ไร่ขณะนี้เนี่ยเปิดเป็นเฉพาะแอเรียที่ทำเกี่ยวกับเรื่องยางพาราที่เรียกว่า Rubber City เนี่ย1,000 กว่าไร่ในจำนวน1,000 กว่าไร่เนี่ย ถึงวันนี้เนี่ยถึง 70% แล้วที่ นักธุรกิจที่เข้ามาลงทุนจองนะครับขณะนี้เนี่ยมีนักลงทุนจากต่างประเทศจากประเทศจีนนะครับจะมาเปิดการแปรรูปยางพาราเป็น พลังงานซึ่งน่าสนใจมากเลยก็จะรับซื้อยางทั้งยางเก่าที่ใช้แล้วหมายถึงว่าเป็น ล้อยางเลยรวมทั้งน้ำยางดิบจากชาวบ้านเนี่ยเอาเข้ามาทำกรรมวิธีทางหลักอุตสาหกรรมเขาเนี่ยสามารถจะแปรรูปไปเป็นส่วนหนึ่งไปเป็นน้ำมันอีกส่วนหนึ่งแปลเป็นพลังงานไฟฟ้าถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีสำหรับชาวภาคใต้เราซึ่งมีการปลูกยางมากก็จะทำให้มีอะไร มีความต้องการยางพาราเพิ่มมากขึ้นเพราะเขาบอกว่าเขายืนยันว่าถ้าโรงงานเขาเปิดเต็มศักยภาพเนี่ยได้ประมาณปีละ 500,000 ตันนะครับซึ่งถือว่าเป็นจำนวนมากพอสมควร